อ่านะคะก็ รถมอไซค์น้องฟางก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้ว นะคะ ก็จะนำไปเปลี่ยนแบตนะคะ เนื่องจากว่าแบตหมด นะคะ ไม่เกี่ยวกับกุญแจนะคะ แบตหมดจริง ๆนะคะ อ่าเก็บดีๆนะลูกนะ เก็บดีๆนะลูกบัตรไปหานี่นะคะ ต้องนี่นะคะ เอฟ ซี ห้าสามสามสามนะ เอฟ ซี เลขทะเบียนรถน้องฟางนะคะใกล้จะเปิดเทอมแล้ว พอฟื้นนะคะ เดี๋ยวจะให้พ่อฟื้นไปพาไปบ้านม่วงนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าเคยเปลี่ยนแบตเตอรี่เขาเรียกว่ามันหมดค่ะ แบตเตอรี่หมดนะคะก็ต้องเปลี่ยนนะคะก็เขาเรียกว่าคันนี้ก็เปลี่ยนอยู่ที่ หนึ่งพันกว่าบาทนะคะหนึ่งพันกว่าบาทนะแบตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวให้เขาขับมาเนาะนะพ่อฟื้นเองก็จะไปทำธุระด้วย คือเปลี่ยนกระจกนะคะพ่อฟื้นจะไปเปลี่ยนกระจกรถ รถยนต์นะคะ นี่นะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะรอช่วยกันนะ นะ เอารถมอไซค์ขึ้นนะ นะเดี๋ยวเรารวมรวมพลกัน <laughs> รวมพลกันเอามอไซค์ขึ้นนะคะจ้ะร้านเดิมนะลูกเด้อ เดี๋ยวเรารอพ่อฟื้นเอารถมานะเดี๋ยวเราจะช่วยกันขึ้น นี่พ่อฟื้นไปเอารถยนต์ นู่น
ไหน
ตอนนี้พ่อฟื้นนำรถมาแล้วนะปุ๊มาปุ๊ ลอยแน่
เอาแล้วก็บ่เอากล่องแล้วออก
อืม อืม อ่ะ
ได้บ่พอ
ได้แล้วนักกล้าม ดูแล้ว คนพลัง
ฟางนะลูก
คนพลังเยอะ
อ่ะช่วยกันลูก
อ่าพอฟื้นก็จะเอารถน้องฟางนะคะ ไปใส่นอเอาเอาเอาแพ้บ่นอ
โอ้โล่งซะเนาะ
ขี่ขึ้นรถเลยพอเอ้ย
โอ้ยังสูงอยู่เลย
ก็
อืม เดี๋ยวหาหลักตั้งหลักก่อน
ได้บ่จับซอยเพิ่น
แล้วลูกมาจับจับ ลุกขึ้นได้อยู่มาปุ๊
จับนี่จับนี่จับนี่จับจับใจ
ใส่นี่ เออ
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งสอง
หนึ่ง
ได้บ่ ได้แล้ว
สบาย
อืม
โอเคได้แล้วนะคะ
ไอ้ก้นมันน่ะ อ้าว นี่จับตัวนี้ นี่ จับอันนี้มันละหัก
อ๋อนี่น่ะ
เห็นบ่
อืมนี่นี่ตรงนี้อ่ะ
อ้าว หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม อืม
ขึ้นแค่นี้แล้วก็แล้ว
เอาเอาขึ้นไปมา
ว่าแล้วบ่
พอมีเชือกยัง โอ้อึด อ่ะจับลูกมาจับ มาจับให้พ่อก็จะมัดเออเดี๋ยวมันจะเป็น พูน อ่ะนะนี่ก็
อ๋อบ้านหลังใหญ่ๆถ้าเต็มที่นี่นะ
ทำรั้วทำอะไรได้
อ๋อนะคะ
ค่ะเป็นสนามหญ้าในบ้านได้ก็โอเคเป็นแบบ
ทำได้ ได้
ให้มันดูน่ารักน่ารักอ่ะนะ
ทำสวยๆนะ
ไม่น่ารักแล้วแม่หลังเบลเลอร์เลยครับไม่น่ารักครับถ้าทำ
เออ ไม่ไม่เอาหลังใหญ่เพราะอยู่นู่นก็สองสามหลังอยู่แล้วตรงนู้นไปเที่ยวหากันมั่งสิ
ครับ ถ้า ถ้าถ้าทำแบบไอ้อ่า
ไปเที่ยวหา
ไปเที่ยวหา
เขาเรียกอะไรพูลวิลล่าพูลวิลล่า
ก็มีเอฟซีนะคะค่ะมาดู
อ่าถ้า ถ้าทำเป็นพูลวิลล่าทำสระน้ำด้วยไม่ต้องห่วงครับเบลเลอร์เลย
ที่นะคะค่ะ มาดูที่นะเพิ่นมาดูที่นะคะ
เยอะ
กว้างค่ะ
นะ
พอพอทำล็อกจริงๆเยอะครับ ถมที่ก็ติดต่อ
น่าจะ ถูกใจนะน่าจะถูกใจแล้วก็น่าจะจับจอง
ถมที่ได้เลย เยอะ
ครับ
เยอะค่ะ
ต้องขึ้นไปข้างหลังอีกแม่
นะ
นั่นแหละบนนั้นบนนั้นมันจะอยู่ข้าง
แม่หน่อยนู่นน่ะนู่นแนวเขต
ก็
บนนั้นอีก
ตรงเสานะครับใช่
เป็นป้าหน่อยนะคะป้าหน่อย
อันนี้เขาทำเป็นเป็นนาไงเขาทำเป็นนาเลย
เป็นคนที่คุ้นเคยกันนะคะแล้วก็มีความศรัทธาต่อองค์ปู่
เขาก็เลยต้องเขาก็เลยต้องไอ้นี่เว้นแดนไว้ไง
นะก็จะได้มาอยู่ร่วมกันเนาะนะคะค่ะ
แดนไว้แต่ว่า เราเป็นกรรมสิทธิ์ของพ่อ
ก็มีแต่คนจิตใจดีทั้งนั้นเลยนะคะที่จะมาอยู่ที่
ใช่เพราะเราถม
เอ่อวังปู่ปริจิตรนะคะก็วันนี้ก็ได้ลง
หลาย ใช่ใช่
เดินทางมากับ กับอะไรนะลูกชายเนาะนะคะมากับลูกชาย นะป้าหน่อยก็ถูกใจนะว่าโอ้ตรงนี้ที่กว้างดีนะคะ ถูกใจเลยนะนี่ขนาดยังไม่ได้ถมดินนะเนี่ย นะยังถูกใจเลยถ้าถมดินเสร็จแล้วจะถูกใจมันแดงเลยนะทุกคนเพราะสวยมาก
ถูกใจไหมคะพี่แอน
ลุงฮะลุงฮะนี่ขนาดยังไม่ได้ถมดินป้าหน่อยยังถูกใจแล้วถ้าถมดินจะถูกใจเหมือนเราไหม
ก็ต้อง ตัดยาต่อ
<laughs>
ไป ของพี่แอนนั่นแหละผมเบอร์ไปพี่แอน
แล้วเขารู้จักไหมคนไหนชื่อแอนอ่ะลุง
ผมจะ ผมจะไถออกอยู่
<chuckles>
จะรถไถไถออก
อุ้ยตายแล้วดูลุง ดูลุงดูลุง <chuckles> นะ <chuckles> ใช่ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ <chuckles> อืม
ค่ะ ที่สวยมากเลยนะคะ หนึ่งงานนะคะ
อืม
สี่
นะโอเคค่ะก็ดีใจกับดีใจกับป้าหน่อยด้วยนะคะ
ร้อย ตารางเมตรนะคะ
จะได้มาอยู่ใกล้แอดแอนแล้ว
ด้วยนะ ค่ะ กับ
อืม
ติดจอ
โอ้เราก็ต้องทักทาย สมาชิกใหม่ฮะ อ่ะเสื้อเสื้อถือถือถือหน่อยถือหน่อยเดี๋ยวกอดกอดกันกอดกัน
ยังไม่ได้กอดเลย
โอ้โห
ก็จะมีก็จะมีบัญชีของ
นี่ค่ะดีใจมากเลยนะจะมีเพื่อนบ้านมาอยู่ใกล้เคียงเรานะทุกคนเอ้ยดูนะ
ค่ะดีใจพี่แอนโอ้สุดยอด
สวัสดีค่ะ
แอดแอนไม่เหงาแล้วนะคะ
ค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เนี่ยอยู่ฝั่งเดียวกันอีก
ไม่ YouTube ช่องใหม่ค่ะ
อืม เนาะ
ค่ะ
<laughs>
เป็น YouTube ช่องใหม่ค่ะ
ค่ะคุ้นเคยกันคุ้น
ค่ะ
อ่ะช่องอะไรครับ
เคยกัน
เหรอคะช่องอะไร
ช่องอะไรครับ
ยายหน่อยพากินพาเที่ยว
คะ
ยาย
ค่ะ
อ
หน่อยพากินพา
กดติดตามให้
๋อ
เที่ยวนะฮะ
ด้วยนะคะ
ค่ะ
ช่องนี้เราคุ้น
ช่อง
ช่องใหม่
เคย
ด้วยนะฮะ
คุณคุณนะช่องใหม่
ช่องใหม่เหรอคะ
เป็นเพื่อนบ้านของเราที่เป็นยู
ไม่ไม่ใหม่แล้ว
ค่ะ
ทูบเบอร์แล้วก็เป็นลูกหลานองค์ปู่
ยัง
ค่ะ
ด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
มาบ่อยตั้งแต่อยู่บ้านก
นี่
สองแสนไม่ได้
กอก
ถูก
ค่ะ
ติดตามกันมาตลอด
ต้องนะฮะ
โอนทีละห้าหมื่น
สวัสดีค่ะทุกคนยายหน่อยมาถึงนาลุงแล้วนะคะ
อ่าอันนี้ก็คือป้าน้อยนะคะเจ้าของ
ตัวจริงเสียงจริงอะตัว
มาแล้วค่ะมาแล้ว
ปู่รอ
จริงเสียงจริง
ใหม่นะคะ
เออ
ยายหน่อยใช่ไหมปู่รอเนาะ
ปิดจ็อบนะคะ
จองแล้วค่ะ
ล็อกที่สิบนะคะโอ้ใช่ไหม
จองแล้วนะ
ปู่รออยู่นะเนี่ย
คะ
ซื้อแล้วค่ะ
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว โอ้โห
<laughs> รับจบรับจบ
ดีใจด้วย
แปลงที่สิบใช่ไหมคะพี่แอนแปลงที่สิบใช่ไหม
ดีใจด้วย เออ ไม่ไม่เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกอีกฝั่งหนึ่งอ่าเป็นล็อก
ล็อก
อยู่ฝั่งตรงข้ามถนนนะฮะ
ฝั่งหนึ่งนะอยู่ฝั่งของเอเดน
คนละฝั่งกับที่ของ
ก็อีกอย่างหนึ่ง
อ่ะก็
นะคุณ
ทำไมเราถึง
ดีใจ
ยูโรนะฮะอันนี้คือ
ชอบ เพราะว่าเราชอบหันหน้าบ้านมาฝั่งนี้ แต่ถ้าฝั่งนู้นเราจะไม่ เราไม่ชอบหันหน้าบ้านมา
อืม
คือ สมใจทุกอย่าง
ป้าหน่อยเลือกถูกเหมือนเราเลย
สมประสงค์
ทำไมเราถึงไม่เลือกฝั่งนู้น ป้าหน่อยคิดเหมือนแอนเลย เพราะแอนต้องการสร้างสร้างหน้าบ้านให้มาทางฝั่งนี้
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ <laughs> นี่คือสิ่งที่เราเลือกที่ตรงนั้น
ถูกใจไหมคะคุณป้าหน่อย
โอเคดีใจ เออโอเคนะ ดีใจกับแอนแฟมิลี่ด้วยนะ
ที่หนึ่งโนเวย์ ดีใจกับคุณลุงคุณป้าดีใจกับ
ดีใจกับลุงป้า
แอนแฟมิลี่ดีใจกับเพื่อนทุกคนที่นะได้มีนะที่ดินอยู่ในนะพื้นที่วังปู่ตรงนี้นะครับโอ้นะครับสุดยอดมากเลยเนาะนะฮะ
<laughs> วังปู่เนาะจ้ะ อืม นี่นะ
เดี๋ยววันนี้เป็นวันดีๆเนาะโอ้
โอ้โหวันดีอีกวันหนึ่งนะวันเนี้ยนะ
ตอนเช้าเราก็ไปร่วมงานขึ้นบุญอะไร
เออ
ทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะฮะลุงเต่ากับป้ายุพินนะฮะ
ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ นะ โอเคนะ ก็ไลน์นี้ก็
นะวันนี้ก็มีคนมาซื้อที่ดินใหม่นะ
คลิปนี้สวัสดีค่ะมันรอ